สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง หม้อต้มหน่อไม้นะครับ ที่ผมเคยลงคลิปวิดีโอให้พี่น้องดูนะครับ ว่า ผมไม่ได้ใช้หม้อต้มนะครับ เพราะว่าผมไม่มีแล้วก็ปี๊บก็ไม่มี ผมใช้นี่ครับ คุถังสแตนเลส ดีกว่าปี๊บอีกครับ ดีตรงไหนรู้ไหมครับ ดีตรงที่ว่า มันไม่เป็นสนิมครับ สนิมไม่มีเลยครับ เห็นไหมครับ มันเป็นสแตนเลสนะครับ เหมือนกับหม้อ ต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับ หม้อต้มก๋วยเตี๋ยว ถ้าซื้อของไม่ดี ยัง มี สนิมนะครับ สนิม ก็คือมันอยู่ข้างในครับ คือเขาชุบเฉยๆครับ ชุบ ว่าเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ไม่ใช่สแตนเลสนะครับ แค่เขาชุบ เฉยๆนะครับ ที่จริงสแตนเลส ปลอมกับสแตนเลสแท้สีไม่เหมือนกันนะครับสแตนเลสแท้นี่จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่สีมันจะช้ำๆนะครับ นี่ครับ สีมันจะไม่ กระจ่างนะครับ เพราะว่ามันเก่าใช้มาหลายปีที่แบบนี้ นะครับสแตนเลสแท้นะครับ แล้วก็ ยาเราต้มไฟนะครับ ต้มไฟ มันจะเป็นสนิมนะครับนี่ครับ สนิม จะกินเร็วมากครับ ถ้าเขาชุบไม่ดีคืนเดียวนะครับ สนิมกิน นี่ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังก็เหม็นว่าซั่นไปก็เน่าบ่ได้
อันนี้ก็ เห็นไหมครับ ผมต้มทั้งคืนครับ ต้มหน่อไม้ ผมให้ดูนะครับดำๆนี่ครับ ที่ผมต้มหน่อไม้นี่ครับ ให้ดูเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จริงๆสแตนเลสก็แพงอยู่นะครับ ซื้อมา คู่หนึ่งนะครับ ใครที่ไม่มีถังนะครับ ผมว่าเอามาต้ม หน่อไม้ได้ครับ นี่ครับ ต้มหน่อไม้หรือว่า ต้มหัวหมูก็ได้ครับ พอดีเลยได้หัวหนึ่งพอดีเลยครับ นี่ครับ ถ้าใครไม่มีซื้อสแตนเลสแท้มาเลยครับ นี่ครับ ของแท้ก็มีนะครับ ประโยชน์ ใช้ได้ ดีกว่าหม้ออีกครับ ขนาดหม้อไม่ใช่สแตนเลสก็ยังมีเลยนะครับ ไม่ใช่มีแต่อลูมิเนียมนะครับสแตนเลสแต่ว่าเป็นสแตนเลสปลอม เขาชุบมานะครับ ไม่ใช่ของแท้ นี่ครับ ที่จริงเหล็กจะมีตรงไหนครับ จะมีอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับตบรอบๆมันนี่ครับ เหมือนถังฉีดยาสแตนเลส มันจะมีตรงนี้ครับนี่ครับ ที่ผมเคยลงคลิปวิดีโอไว้ครับ ไปดูได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำครับ เอาไว้ต้ม หน่อไม้เวลาผมไปหาหน่อไม้มาไว้ต้มนั้นต้มนี่ครับต้ม สารพัดประโยชน์ครับที่เราจะต้ม ได้หลายอย่างครับ นี่ครับไม่ดำครับเห็นไหมครับ ถ้าสแตนเลสปลอมนี่สนิมกินนะครับ ใส่น้ำหลายครั้งครับนี่ใช้ได้หลายปีครับคุ้มค่ามากเลยครับ ซื้อทีเดียวคุ้มค่ากว่าถังพลาสติกถังพลาสติกนี่แตกนะครับ ถ้าโดนแดด นะครับส่วนมากผมว่าถังนี่ใช้แล้วก็ตั้งไว้ตากแดดตากลมตากฝนนะครับ ไม่ค่อยทนนะครับ แต่ถ้าเป็นสแตนเลสนี่ตั้งไว้เลยสนิมไม่กินนะผมตั้งตากแดดตากฝนไว้ครับ นี่ครับ ใช้มาหลายปีแล้วครับคุ้มค่ามากเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ใครยังไม่มีก็รีบซื้อมาใช้นะครับ ใช้ได้ สารพัดประโยชน์ใส่น้ำก็ได้ครับต้มน้ำต้มเนื้ออะไรก็ได้ครับดีมากเลยครับ คลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ